สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปรีวิวนะครับ ซับตัวของที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับ นั่นก็คือตัวของหูฟังนะครับ Razer blackshark V two X นะครับ อ่ามันก็จะมีอยู่ สอง รุ่นนะ ก็คือตัวของ วี ทู กับ วี ทู เอ็กซ์ อันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีว่ามันต่างกันยังไงกับรุ่นท็อปที่เป็นตัว วี ทู นะฮะ ตัวกล่องนะครับด้านหน้าสวยๆ งามๆ ตรงนี้เลยนะครับ ด้านข้างก็เป็นตัวโลโก้ Razer นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นตัวบอกรายละเอียดต่างๆ ของตัวหูฟังนะฮะ ด้านข้างอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวลักษณะเด่นของหูฟังตัวนี้นะครับ ตัว cardioid ไมค์ที่เป็นไมค์ที่จะรับเสียงเฉพาะด้านหน้า ก็คือรับเสียงที่เราพูดเท่านั้น เสียงรอบข้างจะไม่ค่อยรับนะครับ ถัดมาก็เป็นในเรื่องของ passive noise cancelling นะครับ จะมีการกันเสียงภายนอกด้วย noise cancelling นิดหน่อยนะครับ มีน้ำหนักเบานะฮะ แล้วก็เสียง เจ็ดจุดหนึ่ง จำลองนะครับ พร้อมทั้งสามารถที่จะใช้ได้ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ทุกอุปกรณ์นะครับที่มีหัว สามจุดห้า สามารถที่จะใช้หูฟังตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องติดตั้ง driver ใดๆทั้งสิ้นก็เพียงแค่เสียบหูฟังเข้าไปใช้ก็จบเลยนะครับ อ่ะเรามาดูสิ่งที่ให้มาในกล่องกันก่อนนะครับ อย่างแรกก็ สติกเกอร์นะครับ เอาไว้แปะที่ไหนก็ได้ตามใจคุณผู้ชมนะครับ ถัดมาคู่มือนะครับเขาก็จะมีรายละเอียดบอกด้านในนะครับ ว่าแต่ละส่วนของหูฟังเนี่ยคืออะไรนะครับ ตัวนี้เวลาถอดตัวหูฟังเนี่ยถอดยังไงใส่ยังไงนะครับอ่ะ แล้วก็ถัดมาเป็นตัวของนี่ ตัวโค้ดนะครับที่จะให้ไป activate ตัวของซอฟต์แวร์ เจ็ดจุดหนึ่ง จำลองนะครับของตัว Razer เอง ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กับตัวหูฟังนี้เท่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้กับหูฟังทุกประเภทเลยนะฮะ ถัดมานะครับเป็นถุงนะครับ อันนี้ถุงใส่หูฟังนะฮะ เป็นถุงผ้าใส่ได้พอดีเลยนะ เออผมลองเอาใส่แล้วลองออกไปข้างนอกดูก็ใส่ได้พอดีเป๊ะเลย เป็นการ protect ตัวหูฟังเราได้ระดับหนึ่งนะครับ จากพวกฝุ่นหรือว่าอ่าอะไรพวกนี้นะฮะ ถัดมาก็เป็นตัว สายนะครับ คือถ้าคุณผู้ชมสังเกตกล่องนะครับ หูฟังมันจะมีตัว ไมค์นะฮะ มีไมค์ติดมาด้วยนะครับ ดังนั้นมันก็ต้องมีตัวของสายแจ็คนะครับ ที่จะเอามาต่อแล้วก็ split แยกไปเป็นตัวของไมค์กับตัวของหูฟังแยกออกมาอีกทีนะครับ อ่ะ ถัดมาก็เป็นตัวของหูฟังนะครับ ตัวหูฟังเป็นสายแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะแปลงให้ใช้ได้ทั้งไมค์แล้วก็หูฟังเนี่ย เราก็เสียบจิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ พอเสียบจิ้มเข้าไปแปลง มันก็จะสามารถที่จะกลายเป็นไมค์แล้วก็กลายเป็นหูฟังได้นะครับ ก็เสียบกับคอมพิวเตอร์เราในช่องของไมค์แล้วก็หูฟัง ใครที่มีคอมพิวเตอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊กแล้วก็ อ่ามีแค่หัวเดียวเนี่ยก็อาจจะต้องไปหาตัว sound card อันอื่นนะครับที่แบบแปลงอีกทีนึงอะนึกออกปะคือแบบแปลงไอ้สองหัวเนี้ยไปเป็นแบบหัวเดียว ยู เอส บี อีกทีนึงอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมอ่ะมาดูตัวหูฟังกันนะครับตัวหูฟังก็นี่ครับเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับตัวของด้านขวาไม่มีอะไรนะเป็นสกรีนรูปโลโก้ Razer อย่างสวยงามวิ่ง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 อ่ะแล้วก็ด้านขวานะครับก็จะติดอยู่กับตัวไมค์นะฮะไมค์นี้ถอดออกไม่ได้นะครับเป็นไมค์ตัว fix ไว้นะครับถ้าเราจะให้มันออกจากหน้าออกจากปากแล้วเนี่ยเราก็ต้องเบี่ยงไปอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวยางสามารถที่จะดัดไปยังไงก็ได้อยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว volume นะครับถ้าหมุนไปทางด้านหน้าอ่ะหมุนไปทางด้านหน้าตัวเราอ่ะด้านหน้าตัวเราด้านหน้าไมค์อ่ะด้านเนี้ยด้านเนี้ยอ่ะก็จะเป็นการเพิ่มเสียงอันนี้ก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ แล้วก็ตัวของปุ่มตรงนี้นะฮะอันนี้คือปุ่ม mute ไมค์อ่ะถ้ากดจึ๊กจะเป็นการปิดไมค์ถ้ากดจึ๊กอีกทีหนึ่งจะเป็นการเปิดไมค์กลับมานะครับก็สังเกตง่ายๆถ้ามันนูนออกมาก็คือเปิดถ้ามันปิดเรียบๆอย่างนี้ก็คือปิดนะฮะ ตัวด้านบนก็เป็นอ่าสกรีนโลโก้ Razer นะครับอืมตรงนี้เป็นฟองน้ำนิ่มๆเลยนะฮะ ตัว ear cup นะฮะหรือว่าตัวฟองน้ำตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบลักษณะอ่าเป็นหนังนะครับเป็นหนังเทียมตรงนี้เป็นหนังเทียมแล้วก็ตรง texture ของผิวสัมผัสตรงนี้เนี่ยอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะให้คล้ายๆแบบเหมือนกึ่งๆเป็นผ้านะครับก็จะไม่เป็น ยางสังเคราะห์ไปทั้งหมดนะครับก็จะเป็นแบบเป็นผ้าเวลาที่มัน โดนตัวผิวหนังของเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบค่อนข้างสบายนิดนึงนะครับทรงของหูฟังมันจะทำออกมาเป็นรูปแบบคล้ายๆวงรีนะครับซึ่งวงรีเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถที่จะเอาครอบใบหูของเราได้พอดีนะครับเนี่ยมันจะพอดีเลยอันนี้คือไม่ได้แบบทับใบหูผมเลยนะครับไม่รู้ว่าคนที่หูใหญ่จะเป็นยังไงนะแต่ว่าอันนี้คือสำหรับผมมันไม่ได้ครอบทับแบบทำให้เจ็บเลยนะฮะผมมีประสบการณ์แย่ๆกับการใช้หูฟัง headphone ที่มันถูกๆอยู่นะครับก็คือเวลาใส่แล้วเนี่ยมันเจ็บหูมากไม่รู้ว่าเจ็บเพราะอะไรมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวหูฟังมันหนีบไม่พอดีเป๊ะแล้วก็มีอาการตกลงมาทำให้เราแบบปวดหูมั้งอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่อะไรนะครับแต่เป็นประสบการณ์ที่แย่มากนะฮะอ่ะแล้วก็ตัวการปรับนะครับการปรับขนาดเนี่ยสามารถที่จะปรับได้โดยตรงนี้นะครับเนี่ยดึงยืดออกมานะครับก็จะเป็นตัวโครงเหล็กตรงนี้ที่จะทำการยึดไว้นะครับหูฟังตัวนี้มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับตามที่เขาเขียนไว้ในจุดขายของเขาเลยนะครับเพราะว่าวัสดุส่วนใหญ่มันก็เป็นพลาสติกด้วยเนาะมันทำให้ค่อนข้างมีน้ำหนักเบาเลยทีเดียวอ่ะทีนี้มาดูทางด้านการใช้งานเลยละกันนะครับคือตัวผมเนี่ยปกติแล้วเวลาจะเลือกหูฟังหรือว่าจะเลือกที่จะซื้ออะไรเนี่ยก็จะคิดอยู่หลักๆประมาณ สองถึงสาม อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือความสบายในการใส่นะครับ อันนี้ต้องมาอันดับหนึ่งเลยสำหรับพวกหูฟัง headphone นะครับ เพราะว่าถ้าเสียงมันดีอะไรยังไง แต่ว่ามันใส่แล้วมันแบบเราไม่โอเค มันรัดไปหรือว่ามันไม่เข้าทรงของหูเราหรือเราไม่ชอบพวกนี้มันก็ค่อนข้างแย่นะ เพราะว่าเราก็ต้องใช้มันนานใช่ไหมอ่าใส่วันวันหนึ่งบางทีก็ใส่นานใส่พักหนึ่งอย่างเงี้ย เรื่องความสบายก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งในการคิดนะครับ อย่างที่สองก็คือในเรื่องของเสียงนะครับ ว่ามันใช่แนวเสียงที่เราชอบหรือเปล่านะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่สองอย่างนะครับ ซึ่งอ่ะถ้าจะมาดูเจ้าหูฟังตัวนี้นะ อย่างแรกก็คือมันใส่สบายไหมใช่ไหม ก็มันไม่ทับใบหูใส่ค่อนข้างที่จะพอดีนะครับ มีอาการรัดนิดหน่อย เพราะว่าเขาออกแบบให้เจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยให้ไม่รับเสียงภายนอกเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นมันก็ต้องมีการบีบให้กระชับนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้บีบถึงขั้นเจ็บนะ ใส่ไปประมาณชั่วโมง สองชั่วโมงก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะครับ ก็ใส่ไปสักพักนึงมันก็ชินอ่ะ ก็เคลียร์ในเรื่องของความสบายนะครับ อย่างที่สองคือในเรื่องของเสียงนะครับ เสียงของตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยจะเน้นหนักไปทางด้านเบสนะครับ เบสแล้วก็ Impact ก็คือเบสแบบตุบตุบตุบเลยนะฮะ จากที่ผมได้ลองเอามาทดลองฟังเพลงพวก อี ดี เอ็ม อะไรพวกนี้มันมันมากเลยนะกับการฟังเพลงนะครับ เพราะว่าเบสมันหนักมากมาเป็นลูกๆตุบตุบตุบเลยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมผมชอบหูฟังที่มีเสียงใสนะครับ เสียงร้องใสๆไม่ได้มีปรุงแต่งให้เบสมันหนักมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย แต่ก็เป็นในเรื่องของรสนิยมของแต่ละคนนะครับว่าชอบแบบไหน ซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าเอามาใช้ในการเล่นเกม การที่มีเบสหนักการที่มี Impact หนักๆ มันก็กระหึ่มทำให้เรารู้สึกมันไปกับตัวเกมดีนะ เออ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของ Sound เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ที่เราจะไม่พูดไม่ได้นะครับ ตัวหูฟังนี้เนี่ยผมลองทดลองเอาไปเล่นกับเกมอยู่สองเกมนะครับ นั่นก็คือเกม Apex Legends เพื่อทดลอง Sound เจ็ดจุดหนึ่ง เลยนะครับ แล้วก็สองก็คือเกม Valorant นะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องมี เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ได้นะฮะก็ลองทดลองทั้งสองแบบนะครับ ในเกมแรกที่เป็นตัว Apex Legends เนี่ย ช่วงแรกที่ผมลองเล่นแบบไม่เปิด เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ปกตินะ ซาวก็แยกซ้ายแยกขวาค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าการที่เรามี เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ตัวของระยะศัตรูว่าเออมันอยู่มุมไหน อยู่มุมประมาณนี้ อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างบน อยู่ข้างล่าง แบบนี้ครับ ก็ค่อนข้างเหมาะนะ ถ้าเป็นทางแนวแบบเกม Battle Royale ที่มันมีแบบต้องขึ้นตึกข้างบนข้างล่างอะไรแบบนี้เยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าไปทางฝั่งของเกม Valorant เนี่ย จริงๆแล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่ผมเคยฟังมานะ ที่เขาบอกว่าเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง จะทำให้มันหลอนๆในการเล่นเกม เอ พี เอส นะครับ ก็ถามว่ามันหลอนไหมมันอะไรยังไง ผมก็รู้สึกว่านิดนึงนะ คือมันรู้สึกแบบซาวมันมารอบตัวเลย เราอยากจะแค่แยกแยะว่าเออมันมาซ้ายมันมาขวาแค่เนี้ย แต่บางทีอ่ะมันมารอบทิศอ่ะ มันเลยทำให้เราแบบ เอ๊ะแล้วมันอยู่ตรงไหน รอบทิศมา อันนี้ตรงนี้ อันนี้ก็ตรงนี้ก็มี อย่างเงี้ย มันก็อาจจะต้องใช้ความชินสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากจะเอา เจ็ดจุดหนึ่ง มาเล่นกับเกม Valorant แบบนี้ แต่ว่าสำหรับการใช้งานแบบปกติที่ไม่เปิดซาว เจ็ดจุดหนึ่ง เลย ผมว่าก็โอเคเลยนะ แยกเสียงซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเสียงปืนเสียงอะไรพวกนี้กระหึ่มแบบเต็มที่เลยนะ คือเหมือนอยู่ตรงนั้นจริงๆเลยฮะ โดยเฉพาะเกม Apex Legends เนี่ย คือเหมือนเราอยู่ในสนามรบอะถ้าไปเล่นในเกม Battlefield ก็คืออินมากๆครับ บวกกับการที่หูฟังตัวนี้เนี่ย มันมีตัว noise cancelling อยู่ด้วย ซึ่งทำให้เราไม่ได้ยินเสียงจากภายนอกนะครับ ก็จะทำให้เราอินกับตัวเกมไปได้อีกนะฮะอ่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปสรุปกันนะครับ ก็ต้องมีการทดลองตัวของไมค์เนาะว่าไมค์มันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปลองเสียงกันเลย ก่อนอื่นต้องต่อตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันแยกเป็นตัวไมค์แล้วก็ตัวหูฟังนะครับ ซึ่งสีไหนเป็นไมค์หรือหูฟังก็ไม่รู้หรอกครับ เดี๋ยวลองเสียบไปก่อน โอเค ได้ยินเสียงกันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสลับไปในตัวของไมค์ ตัวหูฟังนะครับ โอเคครับนี่แหละเสียงไมค์คือจากที่คุณผู้ชมฟังเนี่ยอาจจะมีเสียง noise เข้ามาบ้างนะครับ มันเป็นปกติของตัวไมค์ที่ต่อด้วยสายแจ็คอยู่แล้วนะครับ ในตัวไมค์ทุกไมค์เนี่ยถ้าต่อด้วยสายแจ็คต่อด้วยสาย สามจุดห้า เนี่ยยังไงมันก็มีเสียง noise นะครับ ถ้าไม่อยากให้มีเสียง noise จริงๆเนี่ยอาจจะต้องไปใช้ตัว ยู เอส บี พวก sound card ต่างๆนะครับ ซึ่งรุ่นที่ใหญ่กว่ารุ่นนี้ก็คือรุ่น วี ทู นะครับ มีนะฮะ มีเป็นตัว sound card ต่อมาให้เลยนะครับ แล้วก็มีข้อดีอันอื่นที่เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าจากการใช้งานนะครับที่ผมไปใช้งานกับตัวโปรแกรม Discord ที่มันมีตัว noise cancelling ให้เนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกแบบเหมือนเป็นเสียงที่ฟังได้ชัดเจนนะ ก็ไม่ได้แย่อะไรไม่ได้มีเสียง noise อะไรนะครับ แต่ว่าอาจจะมีนิดหน่อยนะครับในเรื่องของเสียงหูฟัง ถ้าเราเปิดดังไปมันอาจจะไปเข้าตัวไมค์นะครับ เพราะว่ามันรับเสียงด้านหน้า รับเสียงตรงหน้าผมก็จริงอะแต่ว่าไอ้ตัวหูฟังมันก็อยู่ตรงหน้าไมค์เหมือนกันไง เออนึกออกปะคือตรงเนี้ยมันก็อาจจะเล็ดลอดออกไปแล้วก็ไปเข้าไมค์อ่า โอเค ก็ทดลองให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าตัวไมค์ของหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ จากที่ผมได้ลองดูมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ คือคุณก็มีตัวหูฟังนะครับที่มีไมค์ที่โอเคระดับหนึ่งนะฮะ เอาสามารถที่จะมาใช้พูดคุยในเกมได้นะครับ ไม่ได้ต้องถึงคุณภาพดีขนาดที่ต้องเอามาอัดเสียงนะฮะ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการเอามาอัดเสียงเอามาทำไลฟ์สตรีมที่เราต้องการเสียงที่มันแบบชัดๆ อะไรพวกนี้เนี่ยก็อาจจะต้องไปหาตัวไมค์ต่อแยกมานะครับ พวกไมค์ ยู เอส บี อะไรพวกนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็เรื่องของความแตกต่างใช่ไหมสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้กับตัวรุ่นใหญ่นะครับ วี ทู ธรรมดาไม่มี X นะฮะ คือตัว วี ทู ธรรมดาเนี่ยไอ้เจ้าตัวหูฟังตรงนี้เนี่ยหนึ่งก็คือมันถอดออกได้ ไม่เหมือนกับเจ้าตัวรุ่นนี้ สอง ก็คือตัวของ ear cup หรือว่าตรงตัวฟองน้ำตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบผ้านะครับ ก็จะใส่สบายกว่าแน่นอนนะฮะ สามารถที่จะเอาออกมาซักได้ด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้ซักกันนะ เพราะว่าถ้าคุณใช้ไปหมักหมมไปสักพักเนี่ยด้วยเหงื่อด้วยอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตรง รอบๆใบหูเราตรงใบหน้าตรงเราตรงนี้เนี่ยอาจจะมีสิวเกิดขึ้นได้นะครับก็ขยันซักกันหน่อยละกัน อย่างที่สามนะครับมันมีตัว sound card เพิ่มมาให้นะครับก็จะเป็น sound card ที่ต่อแบบ ยู เอส บี ซึ่งสามารถเอาไปเล่นลูกเล่นด้านเสียงของตัวไมค์เสียงของหูฟังกับตัวโปรแกรมของตัว Razer ได้อีกนะครับซึ่ง ผมว่ามันคุ้มนะเออคือถ้าเทียบกับหูฟังตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่มีงบประมาณเท่านี้แต่ว่าถ้าคุณมีงบสูงขึ้นก็แนะนำให้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวที่มีอย่างอื่นมากกว่าครับผมคิดว่าตัวไมค์ของตัวรุ่นใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเสียง noise เหมือนกับตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นตัวแบบสายแจ็คมันก็มีเสียง noise เป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าไฟจากคอมมันแรงไงอ่ะคุณต่อแบบแจ็คโดยตรงยังไงไฟมันก็แบบอาจจะมีวิ่งเข้ามาในเสียงของตัวหูฟังอยู่แล้วเนาะสรุปนะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้น่าซื้อไหมราคาเท่าไหร่คุ้มค่าหรือเปล่านะครับหูฟังตัวนี้ราคาไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับถ้าผ่านไปสักพักหนึ่งก็อาจจะลดราคาหรือว่าอาจจะมีโปรโมชั่นลดราคาส่วนตัวรุ่นใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย มั้งครับน่าจะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะ ซึ่งก็ต่างกันระดับหนึ่งแต่ว่าคุณจ่าย หนึ่งพันหกร้อย เพื่อเพิ่ม sound card ขึ้นมาผมว่ามันก็โอเคนะคือ sound card ปกติราคามันก็ประมาณนั้นอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่ารุ่นนี้คุ้มค่าไหมที่จะซื้อนะครับอ่ะผมบอกอย่างนี้ละกันถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่หาหูฟังแบบที่กันเสียงภายนอกนะครับเล่นในพื้นที่เปิดอาจจะมีเสียงรอบข้างเยอะต้องการที่จะโฟกัสกับเกมหูฟังตัวนี้ตอบโจทย์ครับเพราะว่าเสียงภายนอกแทบไม่เข้าเลยมันแทบจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยฮะเสียงคีย์บอร์ดเราเราก็ไม่ได้ยินอ่ะอย่างที่สองก็คือถ้าคุณต้องการหูฟังที่มี เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ เจ็ดจุดหนึ่ง แท้อะไรแบบนี้เนี่ยในราคาประมาณนี้ตัวนี้ผมว่าก็โอเคนะคือ Sound เจ็ดจุดหนึ่ง ของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันทำได้ดีเลยนะครับในเรื่องของการฟังรอบข้างเนี่ยมันได้ยินแบบแทบจะรอบแบบ surround จริงๆนะฮะ surround sound ดีมากๆแล้วก็อย่างที่สามนะครับถ้าคุณต้องการไมค์ติดหูฟังไปด้วยแล้วก็เป็นไมค์ที่มีคุณภาพโอเคนะครับผมว่าหูฟังตัวนี้ก็โอเคนะ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือคุณสามารถ mute หูฟังได้ด้วยตัวคุณเองไม่ต้องไปกดในตัวโปรแกรมคุณก็แค่กดหลังหูฟังจึก mute แล้วคุยกับคนข้างนอกกดหูฟัง mute ปึ๊กแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ปึ๊บเปิดมาต่ออย่างเงี้ยโอเคครับก็สรุปว่าในราคาเท่านี้กับสิ่งที่มันได้ผมว่าคุ้มนะถ้าเทียบกับหูฟังที่ผมเคยไปเสียเงินซื้อประมาณ สามพัน กว่าๆนะครับ ไอ้ตัวนี้ดีกว่า <laughs> ไม่บอกแล้วกันว่าเป็นยี่ห้อไหนแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้ดีกว่าในระยะยาวมันดูแบบ แข็งแรงดูทนทานดูใช้ได้นานหูฟังก็มีคุณภาพนะครับ โอเคครับในวันนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับอันนี้ก็เป็นการถ่ายทำแบบใหม่เลยนะครับที่ผมตั้งกล้องตั้งไฟใหม่หมดเลยนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับถ้าอยากแนะนำอะไรก็พิมพ์ที่คอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าถ้าอยากถามอะไรก็พิมพ์ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับถ้าใครอยากให้มีคลิปรีวิวของนู่นของนี่เรื่อยๆออกมาเนี่ยก็กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับแล้วก็กดแชร์แถมให้ด้วยนะครับเพื่อให้ยอดวิวมันสูงๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ